คำว่าประสบการณ์เนี่ยครับ ถ้าไม่มีเนี่ยมีสิทธิ์มาเป็น Operation ได้ไหมฮะ
อืม
เอ่อการทำงานเนาะเพราะจริงๆแล้วเราค่อนข้าง
อืม
involve กับงานเยอะอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำงานให้มีความสุขก่อนอันดับแรก
ครับ
ตำแหน่งนี้ Business Operation เนี่ยมันในวงการในปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการกันเยอะขนาดไหนพี่จอยเพราะพี่จอยบอกมันไม่ได้มีทุกบริษัทด้วย
ครับอืม อืม ดูเหมือน
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ตำแหน่งจะน้อยอืม
เออมันต้องบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นหรือเปล่า
ใช่
ครับ
หรือว่ายังไงฮะ
ค่ะ ก็คิดว่า
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร
ชื่อจอยนะคะก็เอ่อทำงานอยู่ที่
ครับ
JobsDB นะคะในตำแหน่งของ
ครับ
Business Operation Director นะคะค่ะ
ครับ Business Operation Director ทีนี้ก็ต้องขยายความคำว่า Business Operation
Operation Director ขยะ ถูกต้อง
ทำอะไรเอ่ยครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อในส่วนของ Business Operation เนี่ยหลักๆเราก็จะดูในภาพรวมภาพใหญ่นะคะว่ากลยุทธ์ของบริษัทเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยในแผนกต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขาย
ครับ
Marketing
ครับ
เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยเอ่อกลยุทธ์ทุกอย่าง direction เนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไอ้กลยุทธ์ตรงเนี้ยมาแปลให้เป็นในเรื่องของการปฏิบัติงานได้จริง
โอ้โห
ให้ทุกแผนกสามารถทำงานได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เป็นเหมือนกลยุทธ์ขององค์กรเลย
ประมาณนั้น
อ่า
<laughs> ประมาณนั้น
มีคน
ก็จะดูภาพรวมมากๆ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่แต่ในในในภาพรวมที่เราดูเนี่ยเราก็ต้องลง detail
ครับ
ให้กับทุกทุกแผนกด้วย
เหมือนออกแบบขั้นต
อ่า
ใช่
อนวิธีการ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้การที่ต้องดูภาพรวมที่ใหญ่มากๆ มันก็เหมือนกับกดดันสูงด้วยไหมครับ
ใช่ก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าบางทีทางเอ่อ direction ของบริษัทเนี่ยเขาก็จะให้เรามาเป็นภาพภาพใหญ่เนาะว่าเขาต้องการเอ่ออัตราการเติบโตขยายธุรกิจอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ มาเป็นตัวเลขเลยใช่ไหมฮะ
ใช่มาเป็นตัวเลขแต่ว่าในการที่ทำให้เราไปถึงตัวเลขนั้น
ครับ ครับ
มันก็ต้องมาลง detail กันเนาะ
ครับ
อืม
แล้วเอ่อในการลง detail เนี่ยบางทีมันก็เราก็ไปสร้างคลื่นผลกระทบให้กับแผนกอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะบางทีแบบอาจจะต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการทำงานหรือวิธี
อ่าอ่า ครับ
อืม
การคิดอะไร
อ่
ครับ
เงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งปรับเปลี่ยนในเรื่องของเอ่อตัวผู้ทำงานเองอะไรเงี้ยค่ะในบทบาท
า ครับ ครับ
อืม
นั้น
ก็ถือว่าตำแหน่งนี้เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เขาว่ากันว่าถูก search หาเยอะมาก
ๆอืม
ว่า ทำงานเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างนี้
นั่นน่ะสิเราไม่เคยงั้นคนที่จะเรียนมาเพื่อตรงกับตำแหน่งนี้เนี่ยคุณจบอะไรมาครับพี่จอย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จริงๆเราต้องบอกว่าต้องเข้าใจ Operation ของในแต่ละเอ่อธุรกิจก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อ
ครับ
Operation เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นเหมือนหน้าที่มากกว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบอาชีพอะไรเงี้ยเ
อืม
อืม
พราะจริงๆทุกคนอ่ะสามารถเป็น Operation ได้
ครับ
อืม
นะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีทักษะบางอย่างที่เป็นเฉพาะในด้านนั้นๆอะไรเงี้ยถ้าอย่างสมมติเราพูดถึงตัว JobsDB เองเงี้ยจริงๆแล้ว Operation ทั้งบริษัทเนี่ยมีหนึ่งคนถ้วนก็คือ
ก็คือ
เอาละฮะ
คนเดียวเลยเหรอฮะ
แค่คนเดียว
ก็คือพี่
ไม่ต้องมี
แต่
จอยของเรา
ทีมเหรอ
แต่แต่อันอันอันนั้นคือจริงๆแล้วเราเราเราเอ่อนิยามมันโดยชื่อของตำแหน่งเนาะ
นี่เอง ตำแหน่ง
ใช่แต่ถ้าถามว่าคนที่จะทำในเรื่องของระบบปฏิบัติการตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงๆมันก็คือทุกทีมทุกคนนั่นแหละ
ครับ ครับ
อืม
เพียงแต่ว่าเราอาจจะเป็นคนวางแผนให้แต่ละคนหรือช่วยเอานโยบายของบริษัทเนี่ยมาทำให้เกิดขึ้นจริง
อ่า
ครับ
อ่าประมาณ
แล้วด้วยความที่พี่พี่จอยบอกว่ามีตำแหน่งนี้คนเดียว แล้วถ้าสมมติสายงาน
ค่ะ
under พี่จอยจะเป็นอะไรครับ เป็นใคร
ก็จะเป็นเอ่อหน้าที่ของเอ่อปฏิบัติการที่เฉพาะทางอย่างเช่นเอ่อ customer service
อ่า
อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อ analyst
อ่า
ครับ
ค่ะแล้วก็มีใน
ก็จะแตกแยกไปตามแผนกต่างๆแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ตามแผนกต่างๆ ที่แบบเป็นเฉพาะทางของเขา
โอ
ครับ
อ่าซึ่งเอ่อเฉพาะทางเนี่ยอันนี้คือตัวตัวจริงเพราะว่าอันนี้เขาจะมีความรู้เฉพาะทางแบบ
้ ครับ
specific ของเราจะเป็นเป็ดเนาะเราจะรู้รู้ทุกเรื่องแต่
อ่า ครับ
ฮะ
ก็เก่งบ้าง
อ่า
<laughs> แต่อาจจะไม่ได้เก่งเท่าเขาอะไร
<laughs>
อ่า
อย่างเงี้ยอ่าแต่
ครับ
ครับครับ
ว่าเราต้องรู้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในหนึ่งวันของพี่จอยนี่คือหลักๆที่เข้ามาออฟฟิศเนี่ยฮะ
เออ
ค่ะ
มันต้องเริ่มต้น
ค่ะ
อืม
สอดส่องเลยหรือว่า
เออต้องทำอะไรบ้าง
สอดส่องเลยใช่ไหมโอ้โห
ใช่ใช่
เดินดูว่าตรงไหน
อ่า
ขั้นตอนการทำงานเป็น
อืม
ก็
เว้น
ยังไงฮะ
จริงๆ
คืนเว้นคืน
จริงจริงๆไม่ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆ
ครับ
ถ้าเราพูดถึงเอ่อเฉพาะตัว Operation เนี่ย
ครับ
มันมีสิ่งที่เราเรียกว่า เอส โอ พี ก็คือ Standard Operation อะของทุกบริษัทอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แต่ เอส โอ พี ของแต่ละบริษัทเนี่ยจะแตกต่างออกไปขึ้นกับอุตสาหกรรมหรือว่าน้ำหนักของแต่ละบริษัทที่จะให้ว่าเอ้ยคุณจะต้องการขั้นตอนเยอะมากน้อยแค่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ทีเนี้ยพอเรามี เอส โอ พี เนี่ยความง่าย
เอส โอพี นี่มันย่อมาจากอะไรฮะ
Standard of Operation ใช่ใช่
Standard of Operation ซึ่งแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ใช่ ขึ้นอยู่กับธุรกิจขึ้นอยู่กับบริษัทอะไร
ครับ
ครับครับ
อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ทีเนี้ยถ้าถ้าเราเข้าใจในส่วนของ เอส โอ พี แล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าว่าในแต่ละวันเนี่ยสิ่งที่เราต้องเป็นเหมือน daily check in อะคือเรื่องอะไรบ้างจริงๆ
ครับ อ่
ครับ
บางทีเราไม่ต้องลงไปเช็คด้วยซ้ำเพราะว่าทุก
า
อืม
คนที่เขาทำงานอะเขารู้อยู่แล้ว
อืม
อืม
เราก็ดูแค่ผลลัพธ์
อื
ครับ
อ่ะแล้วเราก็จี้แค่ผลลัพธ์ก็พอ
ม คคนที่จะทำตรงนี้ถ้าโดยตรงต้องจบอะไรแล้วพี่พี่จอยจบอะไรมาขอ
ครับ
เออจริงๆเออเป็นเออเศรษฐศาสตร์ค่ะเศรษฐศาสตร์
อนุญาตถาม
economics ใช่
เศรษฐศาสตร์
อืม
แต่ว่า
แล้วใกล้ไหมฮะมันใกล้ไหมฮะ
ก็ถามว่าส่วนหนึ่งมันก็มาใช้ในเรื่องของการวางแผนหรือว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อ
อืม
operation เนี่ยสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ operation ก็คือเรื่องของมันมีคำว่าประสิทธิภาพ
อ่า
ครับ
อ่าพอเราไปพูดถึงประสิทธิภาพปุ๊บมันก็จะแตกออกไปว่าประสิทธิภาพในด้านของการทำงานมีเรื่องอะไรบ้างหรือหรือประสิทธิภาพในเรื่องของต้นทุน
ครับ อืม
อืม
อ่าจะทำยังไงให้เราสามารถทำงานโดยที่เราได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดใช้ต้นทุนน้อยที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่ามันก็มี
อื
มันก็จะเป็น concept
มี
ม
concept ของของเศรษฐศาสตร์กันอะไร
อื ม
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากนี้ยังจบสาขาหรือคณะอื่นๆได้ไหมครับแล้วอะไรที่น่าจะมีประโยชน์กับการเป็น Operation ครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับ requirement ของแต่ละอุตสาหกรรมหรือแต่ละบริษัทเนาะถ้าอย่างสมมติทำในอุตสาหกรรมบันเทิงอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ฮะ
จริงๆก็ถ้าถามว่าในตำแหน่งของเอ่อคนที่ดูภาพรวมของธุรกิจแล้วก็วางเอ่อแนวทางให้กับเอ่อกลุ่มอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
จริงๆก็อาจจะเป็นเฉพาะทางในอุตสาหกรรมนั้นๆไปได้เลยอะไรอย่าง
ในนั้นๆ อ่
อืม
เงี้ยค่ะ
าคำว่าประสบการณ์เนี่ยครับถ้าไม่มีเนี่ยมีสิทธิ์มาเป็น Operation ได้ไหมฮะ
อืม
ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเราต้องเข้าใจในทุกๆแผนกหรือทุกๆคนที่เราไปร่วมงานด้วยเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
ทีนี้ถ้าถามว่าเราไม่มีประสบการณ์เลยอะไรเงี้ยกว่าที่เราจะต้องเข้าใจอาจจะ take time ก็มันเหมือน on the job training นิดนึงแต่ถ้าเราพอมีประสบการณ์แล้วเราก็จะรู้จังหวะหนักเบาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ปัญหาที่พบบ่อยมันมีอะไรบ้างอะครับพี่จอยอย่างเงี้ย
ครับ
ปัญหาก็เรื่องคนเลย
อืม
อันดับแรก
ครับ
ครับ
อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องตัวเอ่อขั้นตอน process เนี่ยมันค่อนข้างตายตัว
ครับ
ครับ
ก็คืออย่างที่บอกว่าพอเรารู้ เอ่อ เอส โอ พี ของแต่ละบริษัทปุ๊บมันก็จะเข้าใจแล้ว step มันต้องไปประมาณไหน ยกเว้นว่าถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็ตามเราก็เอามาปรับ
ครับ
เอส โอ พี ของเราให้มันเข้ากับสถานการณ์ใหม่อะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
แต่เรื่องคนเนี่ยมันเป็นเรื่องของทั้งจิตใจทั้งศิลปะ
อืม
อืม
การพูดการสื่อสารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะบางทีก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงมากกว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับ อืม
อืมการคุยกับคนนะนะ
ใช่
คุยยากพี่จอยลองยกตัวอย่างให้เราเห็นแบบเหมือนคนฟังที่ฟังอยู่อาจจะพอเข้าใจ
ใช่
concept แหละแต่ว่าอยากจะเห็นว่าในรูปแบบงานจริงๆเนี่ยพี่พี่จอยยกตัวอย่างสัก
อืม
strategy หนึ่งที่เคยได้รับมา
อืม
แล้วพี่จอยต้องไปบีบแผนกอะไรบ้างให้เขาทำอะไรบ้างเผื่อจะได้เห็นภาพอะครับ
อืม อืม
ครับ
ก็จริงๆทางเอ่ออย่าง JobsDB เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นก็คือเราเพิ่งมีการเปลี่ยนเรื่องของระบบ Operation System หลังบ้านก็คือระบบเลย
อืม
ครับ
ระบบเลย
อ่าระบบเลย
เรื่องใหญ่
อืม
ใช่ซึ่งระบบเนี่ยมันก็จะ tracking ไปตั้งแต่เอ่อฝ่ายขายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะลูกค้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกอย่างทุกคนก็ต้องเอ่อทำการ
อืม
training เรียนใหม่ทั้งหมด
เรียน
ครับ
อะไรเงี้ย
รู้ระบบใหม่
ครับ
ใช่เรียนรู้ระบบใหม่ทั้งหมดรวมไปถึง
อันนี้ทั้งหมด
flow การทำงานบางอย่างก็หายไปบางอย่างก็เพิ่มขึ้นมา
อืม อืมเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเหมือนต้องเข้ามาเวิร์กช็อปเกี่ยวกับระบบใหม่นี้
อ่า ใช่
อะไรหายไปบ้าง
ใช่ค่ะแต่ทีเนี้ยในในการเปลี่ยนแปลงอันเนี้ยอันนี้คือ
อ๋อ
สิบเอ็ด ริกเตอร์ เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนทุกประเทศของ SEEK
อันนี้เรื่องใหญ่ใหญ่จริง
สิบเอ็ดริกเตอร์อันนี้
ใช่ ก็คือแปลว่าทุกประเทศเปลี่ยนพร้อมๆกัน
ครับ
อ่า
อ่า
แล้วอย่างหนึ่งถึงสองริกเตอร์มีบ้างไหมฮะแล้วมันเช่นอะไรฮะ
หนึ่งถึงสองริกเตอร์เหรอ
เบาๆเปลี่ยนเบาๆเป็นแค่
เบาๆ
ขอเปลี่ยนผังโต๊ะนะ
แบบ minor change อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ
เป็นกระถางต้นไม้นะ
อืม
อ๋อเออมีไหมฮะเอออย่าง
<laughs> เพิ่มสีเขียว
อ่า
นั้นน่ะ
ก็
ลดการใช้ทิชชู่อย่างเงี้ยเหรอมัน
ก็มีบ้างอะไรห้าสออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋
ห้า
<laughs> นิดหน่อย
อ
สองนิดนิดหน่อยหน่อย
อ่าถ้าแบบเออหนึ่งถึงสองริกเตอร์เราก็แค่แบบพูดคุยกันธรรมดา engagement ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ่าในส่วนไหนของงาน Operation ที่พี่จอยคิดว่ายากที่สุด
อืมยากที่สุดใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นเวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันอาจจะต้องอาศัยพลังงานเยอะนิดนึงก็คือการสื่อสารด้วยการวางแผนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เรื่องของ timing อะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ
อืมอืม
อืม
ยิ่งเปลี่ยนเยอะขนาดไหนมันก็จะยิ่งวุ่นวายขนาดนั้น
ใช่ก็จะยิ่งวุ่นวายเยอะขึ้น
อืม
คำว่า timing นี่ก็คือการทำให้มันทันเวลาเพราะว่าเราต้องไปให้คนอื่นทำด้วย
ใช่ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราต้องบี้ให้เขาทันเวลา
ทำให้เสร็จถูกต้อง
แต่ก็บี้มากเกินไปเขาก็ไม่ชอบเราอีก
ก็ไม่ได้อีกใช่ก็จะเกลียด
มากไปน้อยไปก็จะเกลียดก็จะเกลียด
ว้า
จริงๆในออฟฟิศคือก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในการตัดเกรดพนักงานต่างๆ
อืม
และ
อืม
อืม
ในอาชีพของพี่จอยเนี่ยครับใครเป็นคนตัดเกรดพี่จอยใครเป็นคนดูแลพี่จอยครับหรือว่าก็ซี
อ๋อ
อี โอ อีกทีนึงเลย
อ๋อเออ
ก็ก็ซี อี โอ ด้วยส่วนก็ เอ็ม ดี ซี อี โอ แล้วก็จริงๆเราก็ต้องไปเปรียบเทียบกับคนที่ตำแหน่งเดียวกับเราในประเทศอื่นๆนั่นแหละ
ครับ
อ
อืม
อ่า
เช็ค
ประมาณ
ื
performance
นั้นใช
ม
กันอีกที่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเฉือนกันยังไงครับ Operation คนไหนเก่งประเทศไหนเก่งไม่เก่งอย่างเงี้ยเขาวัดกันยังไงครับ
อืม อืม เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ
โหขอบคุณมาก
ครับ
บางทีเราก็ยังรู้สึกเหมือนกันว่า
ครับเออ พี่ตาคิดมาฮะ
ทำไมเราได้เท่านี้ <laughs> ไม่ก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าตัว เอส โอ พี ก็มีให้เนาะ
ครับ
อืม
เอ่อ target ก็มีให้ก็ deliver ไปสิตามนู้นตามนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ อืมใช่ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีอันนึงที่ตัดเกรดกันเฉือนกันเล็กๆน้อยๆคือเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร creativity เนาะ
อืม
อ่าความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเช่นเราอาจจะมีโปรเจกต์บางอย่างที่ประเทศอื่นเขาไม่มี
ยังไงฮะ
หรือประเทศอื่นอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่มีอะไรเงี้ย
อืม
ว่า
ก็จะขายขายงานกันตรงนั้นอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อ่า หรือบางที
พิเศษใส่ไข่เพิ่มเข้ามา
ใช
เหมือนเป็นโปรแกรมพัฒนาในแผนกนี้
่ ใช่ หรือเราอาจจะสร้างจริงๆมันอาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องแบบอะไรที่แบบ ใช้เทคโนโลยีอะไรก็ได้
อ่า
ครับ
นะอาจจะเป็นเรื่องของการแบบเราสร้างเอ่อโปรเจกต์อะไรที่สร้าง engagement ให้กับน้องๆในทีมงานทำให้พวกเขามีความสุขมีเอ่อชีวิตการทำงานที่ดีขึ้นอะไรอย่าง
อืม
อ๋
อืมอืม
นี้ก็ได้หรือ process บางอย่างเรา
อ
อืม
บอกว่าเฮ้ยเราไปนั่งดูแล้วแล้วเราไปค้นพบว่าเอ้ยอันนี้มันช่วยเอ่อ lean ขึ้นได้ทำให้ชีวิตการทำงานหรือว่า
อืม
speed การทำงานทุกคนดีขึ้นผลลัพธ์ดีกว่าเดิมหรือเท่าเดิมอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
ก็อาจจะช่วยได้อะไรเงี้ยค่ะ
ไปหา solution ใหม่
ใช่
อืมทีนี้พอมันมีการวัดเป้าเป็นตัวเลขอะครับ
อืม
มันก็ต้องมีถึงแล้วก็ไม่ถึงใช่ไหมฮะ
ใช่
พอเวลาไม่ไม่ถึงนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นในตำแหน่งของพี่จอยบ้าง โอ้ยเนี่ย
สิบแปดลิตร
ๆอีกแล้วโอ้โห
<laughs> โอ้ สิบแปดเลยเห
เมื่อกี้แล้ว
ครับ
รอฮะ
ก็
ผม
เมื่อกี้สิบเอ็ด
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ถึงไม่ถึงเนี่ยเราจะมีการเขาจะไม่ได้รอให้เราจนจบ quarter หรือจบปีแล้วค่อยมาบอกว่าอ้าวไม่ถึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อืม อืมอืม
ไม่ก็คือจริงๆแล้วมันจะมีการเช็คทั้ง daily weekly bi weekly
โอ้โห
ดูแนวโน้มอะไรอย่าง
monthly quarterly
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยถูกต้องเพราะฉะนั้นไอ้การเช็คตลอดเนี่ยมันก็จะเป็นการปรับแผนการทำงานไปด้วยในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เช็คตลอดเวลา อืม
แล้วเอ่อด้วยความที่มีพี่จอยอยู่คนเดียวในตำแหน่งนี้ <laughs> แล้วถ้าเติบโตต่อไปเนี่ยในสายงาน Operation เนี่ยมันขึ้นไปได้ถึงไหนครับการเติบโตในสายงานนี้
อืม ก็
หรือเป็น เอ็ม ดี แล้วทีนี้
จะจะขึ้นไปในทางทางไต่ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้หรือจริงๆเราอยากจะเปลี่ยน field ไปเลยก็ได้นะ อ่าเพราะว่าความที่ว่าเราชอบไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาเยอะไง
อ๋อ
ก็ไปอยู่แผนกอื่น
อ่าเราก็อาจจะ
ก็จะรู้หมด
ไปเป็น director ของแผนกอื่น
ใช่อาจจะเบื่อละแล้วก็เออย้ายไปทำเป็นแผนกอื่นดีกว่า
อ่า คนอื่นมาแทน
แล้วถ้าสายงานนี้สูงสูงขึ้นไปมันคืออะไรอีกครับ
อะไรอย่างเงี้ย C ซี โอ โอ
ซี โอ
ซี โอ
Chief
โอ
โอ
ใช
อ๋อ Chief Operation
่ Chief of Operation
โอ้
อ๋อ
Officer
เมื่อกี้ความเครียดแล้วความสุขล่ะครับพี่จอยทุกวันนี้ความสุขของพี่จอยในฐานะ
อืม
Operation คืออะไรครับ
อืม ก็จริงๆความสุขก็น่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการทำงานเนาะเพราะจริงๆแล้วเราค่อนข้าง
อืม
involve กับงานเยอะอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำงานให้มีความสุขก่อนอันดับแรก
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็จริงๆเอ่อในออฟฟิศเราเนี่ยเราก็จะมีคล้ายๆกับ celebrate กันเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยในบางเรื่องอะไรเงี้ยค่ะจริงๆไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้
อืม ครับ
อืม
อืม
อ่าแล้วก็เป็นเรื่องของทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
แล้วก็เอ่อในส่วนของถ้าเราสามารถ success ใน เอ่อโปรเจกต์หรืองานอะไรที่เราวางแผนไว้ได้ตามเป้าไม่ตกเป้า
อืม
<laughs> อันนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
อืม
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 ตำแหน่งนี้ Business Operation เนี่ยมันในวงการในปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการกันเยอะขนาดไหนพี่จอยเพราะพี่จอยบอกมันไม่ได้มีทุกบริษัทด้วย
ครับอืม อืมดูเหมือน
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ตำแหน่งจะน้อยอืม
เออมันต้องบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นหรือเปล่า
ใช่
ครับ
หรือว่ายังไงฮะ
ค่ะ ก็คิดว่าเออบางบริษัทเขาอาจจะเรียกใน position ชื่ออื่นอะไรเงี้ย
ชื่ออื่น
อ๋อ
อ่าแล้วก็อาจจะแบบมีความต้องการในเรื่องทักษะบางอย่างเช่น
อืม
ครับ
ไอทีอะไรเงี้ย
อืม
อ่าก็
อืม
อืมอืม
จะกำหนดไปเลย
ครับ
อ่าอาจจะไม่ต้องมาแบบเป็น Operation อะไรนู่นนี่นั่นละอะไรเงี้ย
จะบอกบางบริษัทก็เป็น tech ด้วยทีม tech
ใช่ใช่ค่ะส่วนใหญ่
อืม
อืม
ก็ทีม tech นี่แหละที่เป็น Operation อะไรเงี้ย
อะไรบ้างที่ที่พี่จอยเจอมาแล้วบอกเอออันนี้ไม่น่าเหมาะกับคนไทยพอจะยกตัวอย่างได้ไหมฮะ สิ่งที่ได้รับมาแล้วรู้สึกว่าหน้างาน
อืม
ไม่น่าจะเหมาะกับ culture ไทยอะไรอย่างเงี้ย
ยกตัวอย่างสมมติถ้าอยากให้เอ่ออะไรนะลด
ครับ
เอ่อเพิ่มเครดิตคาร์บอนเครดิตใช่ไหมคะอ่าแล้วบอกว่างั้นพนักงานขี่จักรยานมาทำงานกันไหมจ๊ะ
อ่ะคาร์บอนเครดิตสมมติ อ่
อื
อะไรอย่างนี้
าเมืองนอกมันทำไ
<laughs> อ่าเมือง
ม
ด้
นอกได้สิอะไรอย่างเงี้ย
เจอ
เออ
ทุกคนโอ้ happy อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อากาศ ฝุ่น
happy มีจักรยานฟรีให้อะไรเงี้ยโอ้โห
เมืองไทยคือแบบอืม
เมืองนอกแปดองศา
อืม
แล้วอากาศดี
เมืองไทยสิบล้อเอาไปเอาไปกิน่อีก
ใช ใช่เราก็อาจจะแบบเอ้ยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนั้นอาจจะต้องมี
อ่าโอเค อ่า อ่าอ่าเมืองไทยไม่ไหว
อยู่กับความเป็นจริงหน่อย
ปั๊มหัวใจกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
ถนน
ก็
โอเค
เอ่ยอะไรเอ่ย
จริงเนาะ
ค่ะ
โหทุกอย่างก็ต้องประสบการณ์นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ประสบการณ์อืมโอเคฮะอยากจะบอกอะไรกับคนที่สนใจงานทางด้าน Operation บ้างครับพี่จอยครับ
ครับ
อืมก็ถ้าเกิดชอบความท้าทายนะคะแล้วก็คิดว่าเออชอบ แก้ปัญหาเนาะแล้วรู้สึกว่าการที่เรามีปัญหาเข้ามามันเป็น
อืม
challenge
อืม
มากกว่าที่เราจะต้องแบบเอ้ยมานั่งเครียดกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คิดว่าตำแหน่งนี้อาจจะเหมาะกับคุณนะคะ
คนที่ชอบจัดการได้ไหมพี่จอยเนาะคนชอบจัดการ
ใช่ใช่ วางแผนจัดการอะไร
เอ
วางแผน
อย่างเงี้ยค่ะ
อ
จัดการแล้วก็เอ่อประสานงานได้ด
ประสานงานีด้วยใช่
สื่อสารได้ดีมีศิลปะในการคุยกับคน
ค่ะ
อืม
อืม
รับ
ยืดหยุ่น
ศิลปะเยอะ
ยืดหยุ่น
ใช่
รับโจทย์ได้ดีแปลสารได้ดี
อ่า ลูกล่อลูกชน
นี่บอกว่า requirement ขนาดนี้เงินเดือนก็ต้องดี
หลักไหน
จริงๆอาจจะแบบเป็นเรื่องของตัวตำแหน่งมากกว่าก็คือถ้าถ้าอ่านเราอยู่เป็นแบบ Business Operation Manager ก็ range หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
Senior ก็ range หนึ่ง
director ก็เลนหนึ่งอ่า
อ่ะตาม
Director ก็ range หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่
ตำแหน่งไป
ขึ้นไปเป็น ซี ซี โอ ก็อีกเลนหนึ่ง
อีก range หนึ่งใช่
อื
โอ้โห
ม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่จอยด้วยนะ
ขอบคุณพี่จอยนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณนะ
มากครับขอบคุณ
ับขอบคุณครับ
คะขอบคุณค่ะ
JobsdbbySEEK ด้วยนะครับ
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร